คุณผู้ชมอาจจะพบเห็นนะครับว่ามีการทำของใส่ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะเอารูปมาเผาไฟเอาเลือดไปสาดเราควรจะต้องทำโต้กลับไปบ้างในไทยก็มีเพียงคนเดียวครับถ้านึกถึงเรื่องของไสยศาสตร์
ณตายหาโบตายโหงพุบลงลงอยู่โบไม่ได้
นี่นี่คือหุ่นจำลองฮุนเซนเหรอเณรแอ
ไม่ใช่นี่หุ่นมาเลยครับหุ่นทั้งสองสองคนเนี่ย
โอ้โห ฮุนมาเน็ตหรือเปล่านี่
เออมาเน็ตด้วยครับนะฮะให้มันชิบหายมันตายหาตายโหงงั้นกินไม่ได้ขี้ไม่ออกตายหาพอดีแหละ
โอ้โห มาเปิดหน้าแบบนี้เขาทำกับคืนอาจารย์เณรแอและอาจารย์ประสิทธิ์ไม่กลัวเหรอครับ
เราไม่กลัวให้ทำให้เป็นคันรถเลยไม่ต้องกลัวครับเรามีทั้งแก้ทั้งกันทั้งอุดทั้งอัดทั้งปัดทั้งปิดอยู่แล้วครับ อาสังวิโสโรปุสาปุพพนามนาสามโสยตโสยนามชินางมาลีนะโมรนางสันตาโตอาตุหายสุขังอนิจจังนาตาโอ
ได้ ยะออกไปจากประเทศกูอย่ามารบกวนคนไทย อย่ามาเบียดเบียนคนไทย อย่ามาทำร้ายคนไทย
มหาบิด
สัมมาทั้งหลายสายไปทางนั้นมึงจงไปซะ
กูจะบิดไฟร้อยจะบิดไฟไหลบิดหูตูดหูตาตุหูไตบิดหัวใจบิดตัวไหลหายตายหาตายโงสุขังอนิจจังนาตาปัญจขันธารูปะขันจนาขันโทสัญญาขันโทสารขันโทวินาขัน
ไอ้ฮุนเซนไอ้มันเน็ตอีมาลีมึงจง อย่ามายุ่งวุ่นวายกับประเทศกูมึงจงออกไป นะสูญหายโมตายหาพุท
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากถึงชาวกัมพูชาไหมถ้าพูดเป็นภาษากัมพูชาได้พูดออกมาเลยครับ
ครับ ครับผม อ่าเอกโรปาสกดาเกตกูปาสเดรอวันตายของพวกมึง
ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอกันไว้นะครับบางคนเข้ามาดูคลิปอย่างเดียวแต่ไม่ได้กดติดตามเนี่ยอาจจะพลาดคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับแล้วก็รายการเรื่องนี้ต้องรู้ต้องบอกว่าเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณอาจจะพลาดไปถ้าไม่ได้กดติดตามนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนใจดีนะครับช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้คุณสามารถสนับสนุนได้ครับเพื่อผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องกันนะครับ ในช่วงที่แนวชายแดนครับมีปัญหาความวุ่นวายครับทางทหารก็มีการปะทะกันจนตอนนี้วันนี้นะครับรายการบันทึกเทปวันที่สี่สิงหาคมการปะทะได้ยุติลงไปแล้วครับแต่ที่น่าสนใจก็คือทางกัมพูชายังมีการนำเสนอข่าวสารที่ต้องเรียกว่า fake news นะครับมีการใช้สงครามกันทางจิตวิทยาเยอะแยะมากมายแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมมีการนำไสยศาสตร์มาใช้ในช่วงที่ปัญหาชายแดนยังมีปัญหาครับคุณผู้ชมอาจจะพบเห็นนะครับว่ามีการทำของใส่ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะเอารูปมาเผาไฟเอาเลือดไปสาดพอมันมีเรื่องราวแบบนี้คนไทยไม่ค่อยสบายใจครับก็เลยแนะนำนะครับว่าเราควรจะต้องทำโต้กลับไปบ้างในไทยก็มีเพียงคนเดียวครับถ้านึกถึงเรื่องของไสยศาสตร์ผมอยู่ที่หน้าบ้านของเณรแอจอมขมังเวทครับ บุคคลที่บอกกับเราเลยว่าตนเองนั้นอยากจะทำของคืนกลับครับให้กัมพูชาโต้ตอบกลับไปบ้างให้คุณผู้ชมได้เห็นทุกการทำไสยศาสตร์ที่ทำให้เป็นมนต์ดำสั่งตายครับ คุณผู้ชมครับตอนที่ผมกำลังจะเข้ามาหาเณรแอร์เนี่ย
นัง สามโสยตโสยตหินามชื่อคุณเซนนะมาปะทานโมพุทานามนาสามโสยตโสยตตะเหนาไม่ชื่อนะมาปะทานุมือปถือปฏิรูปังนะโมพุทานะรัตถังโบละทายพุทธบาลายทาจิบหายหน้าตายหาโมตายโหงพุทธลงลงอยู่วอไม่ได้พุทธังปัจจขาไม่ได้ไม่คายทาสิหายวินาตตินะมาปะทานะมาปะทะปาลาลานีละกดีปากดีนะมาปะทะนึมือปถือปฏิรูปังนะโมพุทธายาทาสุสุสุขังอนิจจังอนัตตา
เห็นแกกำลังทำพิธีอยู่นะ ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่ดูจริงจังมากด้วยนี่คุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปหาเณรแอเลยดีกว่า ชม
เที่ยง
โอ้โหสวัสดีครับเณรแอเมื่อกี้ไม่กล้าขัดเลยเณรแอทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าว กำลังทำไอ้กุนเซน
โอ้โห
นี่
นี่
นะไอ้กุนเซนให้มันจิบหายมันพ่ายแพ้ให้มันมรณังหันตา
เดี๋ยว โอ้โห
กำลังแทงหุ่นมันอยู่เนี่ย
นี่นี่คือหุ่นจำลองฮุนเซนเหรอเณรแอร์
ไม่ใช่นี่หุ่นมันเลยครับหุ่นทั้งสองคน
โอ้โห ฮุนมาเน็ตหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้มาเน็ตด้วยครับนะฮะให้มันจิบหายมันตายหาตายโหงมันแพ้พ่ายพ่ายแพ้ไอ้พวกเนี้ย
โอ้โห โอ้โห ผมมาที่นี่เนี่ยเพราะหลายคนเรียกร้องครับว่าถึงเวลาที่เณรแอต้องโต้ตอบกลับไปบ้างแล้ววันนี้มาถึงนะเณรแอก็กำลังทำของใส่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตอยู่
ครับ ครับผม
อันนี้คือทำเสร็จยังครับเณรแอ
ยังกำลังทำมันทุกวันทุกคืนเนี่ยเที่ยงวันเที่ยงคืนทุกทำทุกคืนแหละ
ฮะ เดี๋ยวนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเณรแอทำใส่อยู่แล้วใส่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตอยู่
ครับ ครับ ครับ
โดยที่หลายคนไม่รู้นะทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผมช่วยเหลืออยู่แล้วครับช่วยเหลืออยู่แล้ว
โอ้โห นี่แต่ว่าเณรแอครับผมเห็นข้างหน้านี้มีรูปด้วยนะ
รูปภาพ
ไม่ได้แค่ฮุนมาเน็ตฮุนเซนนะมีนางมาลีด้วยนะที่เป็นโฆษก
อือฮึ นะนางบาลีตัวแสบเลยเดี๋ยวเมียมันตัวแสบเลยเนี่ย
<laughs> ถ้าเราทำให้เขา เห็นผลเลยได้ไหมแบบเสียชีวิตเลยมันทำได้ถึงขั้นนั้นไหมเนี่ย
กำลังทำอยู่ทำอยู่ครับ
มันต้องค่อยๆทำใช่ไหมมันมันไม่ได้ทันที
ครับผมกำลังทำอยู่ไสยศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
เออมันต้องมีเวลาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับต้องดูเลิกผานาทีการวิธีการทำมันทำทุกคืนแล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ถ้าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมและเณรแอได้ติดตามเนี่ยก่อนที่จะมีการรบกันขึ้นมาเนี่ยทางกัมพูชาเขาก็ทำของมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับผม ครับผม
มีมีการนำไฟอ่ะไปเผารูปแม่ทัพภาคที่สอง
ใช่ ใช่แม่ทัพภาคที่สองเฮ้ยมันต้องเห็นแล้วมันต้องข้ามศพเณรแอไปก่อน
เณรแอเห็นอยู่ใช่ไหม โอ้โห
นะครับ
เณรแอผมถามหน่อย
เพื่อชาติทำเพื่อชาติ
นี่ผม
ไม่ใช่เพื่อตัวเอง
คนส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าของเขมรมันแรงอย่างนี้ชาติต้นกำเนิดเขากัมพูชาเขาทำแบบนี้ของมันถึงแม่ทัพภาคสองแล้วไหมครับ
ไม่ถึงนะครับเพราะแม่ทัพภาคสองนี่แหละครับมีคนคุณงามความดีถ้าไม่แน่จริงจะเป็นแม่ทัพภาคสองได้ยังไงครับเหนือที่บารมีหนึ่งคนเราเกิดที่แข่งอะไรแข่งได้แข่งวาสนาแข่งบารมีไม่ได้ครับ
อืม อย่างนี้ของมันจะตีกลับหาเขาไหมแน่
ตีกลับเนี่ยตีกลับเข้าตัวเองครับทุกวันนี้จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วครับ
โอ้โห เณรแอนี่แล้วแล้วนอกจากการทำของใส่กันเนี่ยผมไม่รู้เณรแอเห็นอีกคลิปหนึ่งไหมมีมีหมอผีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเขาปลุกปลุกผีขึ้นมาร่วมรบด้วยนะมันเป็นไปได้เหรอเณรแอ
ครับผม นี่เราก็แล้วปลุกผีอยู่เนี่ยก็ร่วมรบกับมันเนี่ยเนี่ยมีแต่ผีมันตายตายมันเนี่ยหมาเห่าหมาหอนอยู่ทุกวันเนี่ยมันเกิดความวิบัติ
อืม
นะฮะเหม็นมาถึงประเทศไทยแล้ว
แล้วก็มีคลิปนะครับช่วงหลังจะที่สี่ทุ่มเที่ยงคืนหมาหอนดังมากเป็นเพราะอะไรอะครับเณรแอแถวนั้น
จิตวิญญาณพอตายไปเสร็จแล้ววิญญาณมันล่อนเล่พเนจรเข้าตัวมันเองนะครับนะฮะ
อืมนั่นแปลว่าผียังไม่ได้ไปเกิดเหรอฮะเณรแอ
ผีครับผีในผียังไม่ผุดไปเกิดคนเรายังไม่ถึงเวลาตายมันไปตายซะก่อนจิตวิญญาณเข้าตัวไม่ได้เรียกว่าวิญญาณล่อนเล่
เณรแอพอจะบอกผมได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เณรแอทำใส่เหล่าของคนกัมพูชาเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วหลังจากนี้จะทำอะไรต่ออีกครับ
เรามีการเสกของเสกของเสกตะปุงตะปูเสกนั่นเสกนี่ทำนั่นทำนี่ให้เกิดความวิบัติเหมือนหมาถูกน้ำร้อนแล้วครับตอนเนี้ย
อืม
นะฮะกุนเซนเนี่ยมาเน็ตมัวเน็ตเนี่ยเหมือนหมาสุกน้ำร้อนเหมือนมาสุนมาลุงมาลีเหมือนมาสุกเมืองร้อนแล้วไอ้พวกเนี้ยแทงหุ่นทุกวันนี่มีดนี่
นี่นี่คือมีดอะไรครับเณรแอ
ตะปูตอกตอกลงผีตะปูสังขวานอนด้วย
อืมก็
เสร็จแล้วก็ไปใส่หม้อดินถ่วงน้ำอีก
โอ้โห
มีขั้นตอนมันมันทำพิธีกรรมมันเนี่ย
นี่คือเดี๋ยวเอาหุ่นนี้ไปถ่วงน้ำอีกนะ
ใช่ถ่วงน้ำอีกใส่หม้อดินขอให้นายไอ้มาเน็ตหรือว่าไอ้กุนเซนนี่เกิดความตายชิบหายไววอดเลยทำเขียนหินใส่ ถ่วงน้ำอีกหินนี่ถ้าหินลอยน้ำได้ให้ขอพระพุทธเจ้านี่เป็นไปต่างๆนานาถ้าหินนี่ลอยน้ำไม่ได้ขอให้ไอ้กุนเซน หรือไอ้มาเน็ตเกิดความวิบัติ
อืม
ตายกินไม่ได้ขี้ไม่ออกตายหาพอดีแหละ
นี่อันนี้เณรแอมีลูกศิษย์มาด้วยนะวันนี้คือจะมาช่วยทำพิธีในวันนี้
ลูกศิษย์ผู้ช่วยที่ช่วยทำพิธีที่
โอ้โหนี่
ทำพิธีที่อาจารย์ประสิทธิ์ลิ้นทอง
สวัสดีครับอาจารย์เป็นผู้ช่วยที่มาช่วยทำพิธีในวันนี้นะ
อ่ามือขวามือขวา
เณรแอพอจะมี
หมาตายหาโมตายโหงพุทธชิบหายทายอยู่ไม่ได้ยะออกจากประเทศกูไปเอาประเทศกูคืนมา
นี่ ณเวลานี้เนี่ยมันมีบางพื้นที่ของเราเนี่ยสมมติปราสาทตาควายเนี่ย
อืม อืม
เมื่อเหมือนทางกัมพูชายึดไปแล้วอันนี้ผมถามเฉยๆนะ
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ
เราจะเอาคืนได้ไหมทางไสยศาสตร์
ได้สิ
โอ้ง่ายๆเลยครับ
เออ
ได้
ง่ายๆครับ
แต่ข้าผู้นำมันได้อย่างเดียวมันก็ตายครับมันก็ไม่มีไปแล้วหัวมันไปหางก็ต้องไปอยู่แล้วอ่ะ
ตราบใดที่
โอ้โหนี่เขาไม่ได้ทำแค่ในแง่ของบุคคลนะเราเอาส่วนที่เราสูญเสียไปเนี่ยเราก็เอากลับคืนมาได้ในแง่ของไสยศาสตร์
ช่วยเหลือประเทศชาติ เนี่ยเหมือนไอ้แจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมานั่นแหละ
กระบวนการมันจะมียังไงบ้างครับเณรแอทำให้เราดูแบบเต็มที่เลยได้ไหมวันนี้เอาแบบ
ได้เดี๋ยวจะสาดเลือดอีกเดี๋ยวทำพิธีกรรมสาดเลือดอีก
โอ้โห เอาแบบที่ทำกันจริงๆเลยเณรแอ
ก็เรื่องจริงดิครับมันไม่ใช่ทำไม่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 เป็นการสร้างไม่ใช่สร้างคอนเทนต์ทำเรื่องจริงเพื่อประเทศชาติเดี๋ยวก็สาดเลือดอีกเดี๋ยวมีเครื่องบวงสรวงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดการเนี่ยบวงสรวงผมบวงสรวงทุกวัน
เราจะเปิดให้ทุกคนเห็นเลย เออ อ๋อ อ๋อ
เพราะของผมมี
ทำไมทำไมต้องใช้เลือดอะครับเณรแอร์
ต้องใช้เลือด
เลือดล้างเลือด
เลือดล้างเลือด
เกลือจิ้มเกลือ
ถือว่าการใช้เลือดเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มีความรุนแรงกว่าปกติไหมครับปกติไหม
ใช่รุนแรง ใช่รุนแรงสิครับ
มันเป็นวิชาขั้นสูงที่ไม่สามารถเปิดเผยในที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่สถานการณ์จำเป็นเพื่อบ้านเมืองเราจะไม่ใช้วิธีนี้
แต่ทำในเมื่อมันมีความจำเป็นจริงๆนะเราโดยเฉพาะกับสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ ตอนนี้ก็ย้ายมาข้างนอกนะครับพิธีก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะแต่ก่อนที่พิธีจะเริ่มครับเณรแอร์แล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์ครับมาเปิดหน้าแบบนี้อันนี้ผมถามไว้เบื้องต้นเลยนะเดี๋ยวพอทางฝั่งกัมพูชาเขาเห็นแบบนี้เนี่ยทางหมอผีฝั่งนู้นเขาเห็นอาจารย์ฝั่งนู้นเขาเห็นเขาทำกับคืนอาจารย์เณรแอร์และอาจารย์ประสิทธิ์ไม่กลัวเหรอครับ
เราไม่กลัวให้ทำให้เป็นคันรถเลยไม่ต้องกลัวครับ นะฮะเรามีทั้งแก้ทั้งกันทั้งอุดทั้งอัดทั้งปัดทั้งปิดอยู่แล้วครับ
นี่ อืม
เราเรียนมาหมดครับเป็นวิชาบางบท
อ่า วิชาของทางเขมรเนี่ยเณรแอร์ศึกษามาหมดแล้ว
ครับผมรู้แล้วครับ
โอ้โห นี่นะเรียกได้ว่าทางนู้นมาแบบไหนทางนี้
สัมมาอย่างไงสัมไปเช่นนั้นแหละครับ
แต่ว่าอย่างวันนี้อาจารย์มีลูกศิษย์มาช่วยด้วยนั่นคืออาจารย์ประสิทธิ์
มีลูกศิษย์อาจารย์ประสิทธิ์ ลิ้นทอง
สวัสดีครับ
ทำไมเลือกมาศึกษาวิชาเหล่านี้กับเณรแอร์ครับ
หนึ่งเลยมีความศรัทธาในพ่อเณรแอร์แล้วก็ชอบในรักในอาชีพนี้ครับ
อืม อืมก็ก็ต้องบอกว่าอาจารย์ประสิทธิ์นี่คืออยู่ใน
ครับ
ในแบบนี้เลยคือทำไสยศาสตร์อยู่แล้วเหรออาจารย์
ครับผม
ตรงนี้เณรแอร์แล้วก็
ทำพิธีกรรม
อ่า
มีหุ่นมีหุ่นสามหุ่นครับมีหุ่นสามหุ่นเนี่ยมาเน็ตแล้วก็คุณเซนั่น
อ่า ครับ อ่ามาเน็ตฮุนเซนมาลีอันนี้แบ่งแบ่งกันไปเลยนะ
คุณเซน มาลีมาลีครับมาลีครับแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะเอ่อเณรแอร์ผมเห็นเนี่ยในหุ่นตรงนี้คืออะไรครับที่อยู่ในขวดโหลเล็กๆเนี่ยฮะ
อ่า อ๋อไอ้นี่กระดูกผีตายโหงต้องผ่านผีตายโหง
โห นี่ก็คือมีกระดูกผีตายโหงร่วมในพิธีด้วย
ร้อยเก้าวัดร้อยเก้าป่าช้ามีเลือดด้วย นะฮะเลือดจะต้องจิ้มเลือด
ใช้เลือดด้วยนะในพิธีนี้ อาจารย์ทั้งสองท่านมีมีดอยู่ในมือด้วยนี่คือมีดอะไรบ้างครับเณรแอร์ครับ
ใช่ครับเนี่ย มีดนี่เป็นมีดตอกด้วยตะปูสังขวานอนตะปูลงผีตายวันเสาร์เผาวันอังคาร
อืมโหแล้วเดี๋ยวที่อาจารย์ประสิทธิ์นะครับ
อันนี้เป็นมีดที่สืบทอดมาแต่โบราณของครูบาอาจารย์ครับก็เป็นของอาจารย์เณรแออาจารย์เณรแอท่านได้ให้ผมดูแลตกทอดอีกทีหนึ่งครับ
อืม
มีดนี้เป็นมีดของหลวงพ่อปินะวัดสนมลาวที่ผ่าเด็กเป็นร้อยผ่าศพเป็นร้อยคนน่ะ
อ๋อนี่คือแบบผ่าศพผีใต้ท้องกลมครับ
อ่านั่นแหละหลวงพ่อปินะดังขนาดไหนอ่ะของพี่ผีต้องของปินะ
อันนี้ถ้าผมถามถามชื่อเลยชื่อเฉพาะถ้าคนมองอย่างนี้ก็จะมองว่าเฮ้ยเป็นการทำของเล่นไสยศาสตร์แต่มีชื่อเฉพาะของพิธีนี้ไหมครับเนี่ยนะ
ครับก็มีพิธีมนต์ดำสั่งตาย
มนต์ดำสั่งตายนะมีชื่อทางเขมรกัมพูชาไหมเผื่อทางเขาฟังอยู่
อือ ครับผม เอกโลกปาสราชี เรียกหุ่นไปก่อนเอาหุ่นขึ้นมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาสังวิสโรปูสาปุพพนามนางสามโสยตโสยนามชื่อนางมาลีนะมรณังหันตาโตอับจิบหายสุขังอันจังนาตาโอม
ไม่ได้อย่าออกจากประเทศกูไปอย่ามารบกวนคนไทย อย่ามาเบียดเบียนคนไทยอย่ามาทำร้ายคนไทย
มหาบิด
สัมมาทั้งหลายสายไปทางนั้นมึงจงไปซะ
กูจะบิดไส้ย้อยบิดไส้ไหลบิดหูจิตหูตาหูตายจิตหูใจมึงทั้งหลายให้มันหายตายหาตายโหงสุขังอันจังนาตาปัญจขันธารูปขันธนาขันโทสัญญาขันโทสารขันโทวินาขันโทนะมรณังหันตา
ไอ้ฮุนเซนไอ้มันเน็ตอีมาลีมึงจง อย่ามายุ่งวุ่นวายกับประเทศกูมึงจงออกไป นะโสหายโยสังขาร เนี่ย
นะมะปะทะนะโมพุทธานะละมรทังโบลทายพุทธบาลายทาจิบหานะมรณังคันตะโตอับจิบหานะตายหาโมตายโหมพุทธงลงอยู่บ่อไม่ได้พุทธังปัจจขาไม่ได้เหมือนคาทาสุญหายวินาศตินะมะปะทะนะมือพุทธปะตุลุปังนามนาสามโสยตะโสยเทนามชื่อในคุณเซนนะมะปะทะนะโมพุทธานะมรณังหันตาโตอับจิบหายนะตายหาโมตายโหมพุทธงลงอยู่บ่อไม่ได้พุทธังปัจจขาไม่ได้เหมือนคาทาสุญหายวินาศตินามนางสามโสยตะโสยเทนามนางสุมาลีนะมะปะทะนะโมพุทธายะทาพุทโมนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิให้มันคายทาสุหายวินาศตินะโมพุทธายะถาพุทโมนะอาสังพุทโธปุสาปุพระอัตติปัสสตายุ
คุณผู้ชมครับพิธีดำเนินไปเรื่อยๆเลยนะเมื่อสักครู่นี้เณรแอก็
โอทุสะ
นะมีการเอามีดนะแทงตามรูปนี่ตอนนี้ลาดเลือดแล้วคุณผู้ชม โอ้ย
อานิจาวาตสังขาราอุปาทวัตติสังพุทเหการคือกุปาสันติกุจะได้มาได้จอได้มาได้ชื่อกุปาสันติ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 หาเกติกุปาสันติกุปาสันติกุปาสันติกุปาสลาชายะ
เมื่อสักครู่นี้ผมไม่อยากขัดเณรแอแล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์นะว่าโหมีการทำพิธีกันอย่างเข้มขลังมากๆผมต้องถามย้อนกลับไปหน่อยนะเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ก็มีการโห
อืม
ภาษาชาวบ้านเลยบริกรรมคาถาอะไรต่างๆคาถาเหล่านั้นมันมัน
เออ เรียกสูตรเรียกนามเรียกอาการสามสิบสอง
เออ
เรียกไอวินจิตทวิญญาณวิญญาณเรียกนามนางสามโสยตโถยตแห่งนามมาชื่อ
ครับ
ชื่อเขานะฮะแล้วรูปภาพเขาเรียกอาการสามสิบสองและศาสตร์เลือดแล้วก็ศาสตร์เกลือจิ้มเกลือ
คาถาเนี่ยถ้าถ้าถ้าให้ย่อยให้มันง่ายๆเณรแอมีการพูดถึงให้เขาเจ็บปวดอะไรตรงไหนบ้างไหม
มีอย่าเจ็บปวดรวดร้าวทางแทงหุ่นที่นี่ไปไปไปสะท้อนที่นู่นแหละครับ
เออ
เรียกว่าวิชาการสะท้อน
ตอนแทงอันนั้นอาจารย์กับเณรแอร์พูดอะไรกันนะฮะ
อืม เนี่ยแทง แทงว่าคาถาสิครับคาถาเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งกาย
จะเห็นตามรูปนะคุณผู้ชมเนี่ยมีรอยเนี่ยแทงไปแล้วนะอย่างนี้
มันจะเป็นบาดแผลไปเกิดขึ้นที่ตัวเขา
โอ้โหนี่ที่ที่อาจารย์แทงกันเนี่ยมันจะไปเป็นบาดแผลเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้ผมถามแบบชาวบ้านเลยครับพอเราทำตรงนี้ปุ๊บตอนนี้มันไปถึงเขาเลยไหมฮะ
ถึงเลยครับ
ถึงเลยครับ
อ๋อถึงเลยรู้สึกเลย
ครับผม
ผมขออนุญาตถามอาจารย์ประสิทธิ์แล้วก็เณรแอร์หน่อยนะครับเมื่อสักครู่นี้หุ่นเนี้ยได้ผ่านการทำพิธีแล้วมีกระดูกผีตายโหงด้วย
อืม ใช่
เมื่อสักครู่นี้เณรแอร์กับอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวรูปพวกนี้มันจะถูกเผานะถูกทำลายแล้วหุ่นพวกนี้ล่ะครับยังเก็บไว้หรือทำลายเผาเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ทำอีกทำสองให้มันของมันเข้าตัวมันเปรียบเสมือนตัวเขาและหุ่นเนี่ย
อืมอ๋อนี่คือเป็นตัวแทนแล้วนะ
ใช่เป็นตัวแทนครับ
ผมถามเรื่องของเลือดมั้งครับอันนี้เราใช้เลือดสัตว์นะเดี๋ยวเพื่อคุณผู้ชมเข้าใจว่าเราไปเอาเลือดอะไรมาในขออนุญาตถามมันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยถ้าถ้าเราเปลี่ยนจากเลือดสัตว์เป็นเลือดมนุษย์มันจะแรงขึ้นไหม
อืม อืม มันเละแม่มนุษย์เล่นเมนเนี่ยยิ่งดีใหญ่
ต้องเป็นเมนนะเป็นเลือดที่อยู่ในที่ต่ำอันนี้จะจะแรงขึ้นไปอีก
อืม
มันจะใช้ล้างอาถรรพ์ทางฝั่งเขาทางเวทมนต์ที่เขาทำมาล้างอาถรรพ์แล้วก็มันจะเป็นการที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการจองจำ
ใช่ ใช่
ครับ
ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะคิดหรือจะทำอะไรแล้วแม้กระทั่งบริวารเขาก็จะหายไปทำให้เขาหมดอำนาจลงในที่สุดครับผม
โอ้ โอ้โหนะนี่อาจารย์ประสิทธิ์แนะนำนะครับว่าถ้าจะให้ของมันอาจจะถึงยิ่งกว่านี้แต่นี้ก็ถึงแล้วนะแต่คือต้องใช้เมนนะเลือดในที่ต่ำเนี่ย
ครับ
ครับ
นำมาใช้ เราก็ได้รวบรวมบุคคลที่เชื่อว่าคนไทยเนี่ยน่าจะจดจำใบหน้าของพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะฮุนเซนอ่ะหลักเลยฮุนมาเน็ตนะบุตรชายของเขานะครับ ก็อ่านี้นางมาลีอ่าอันนี้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนี่คุณผู้ชม ตัวตึงตาเมือนทมนะล่าสุดก็มีคลิปออกมายืนยันแล้วว่าการปะทะล่าสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด เนี่ยเขาก็รอดชีวิตกลับมานะเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลักทหารไทยบ้างตะโกนเสียงดังชี้หน้านะนี่ตัวตึงตามเมือนทมนะ ส่วนคนนี้ครับ จ่าสมครกอันนี้เป็นฉายาที่คนไทยเรียกกันนะจ่าสมครกนี่คือคนที่ถือ อาร์ พี จี ไปลาดตระเวนกันเนี่ยแค่ทหารไทยบอกว่าอาต่างคนต่างถอยแต่จ่าคนนี้จะ อาร์ พี จี ยิงเลยแล้วก็มีคลิปยืนยันมาแล้วครับว่าเหตุปะทะล่าสุดแกก็รอดชีวิตเช่นเดียวกันนะแล้วก็ได้รับฉายาว่าตอนนี้คือวีรบุรุษของชาวกัมพูชาด้วยอ่ะอันนี้ ไม่ทราบชื่อนะครับแต่เป็นสาวเสื้อชมพูที่วันนั้นเนี่ยไปตะโกนนะ ด่าทหารไทยว่ามันล้ำดินแดนกัมพูชาได้ยังไงนะตรงปราสาทตะมันทมตรงต้นไม้เนี่ยสาวเสื้อชมพูนี่ทั้งด่าคนไทยไลฟ์สดหนักมากส่วนคนนี้ครับเป็น มิสแกนของกัมพูชาต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ มีการไลฟ์สดด่าเยอะแยะด่าคนไทยมีการเหยียดหยามดูหมิ่นมีการด่ากับคุณณวัฒน์นะอันนี้เณรแอจะทำอะไรกับบุคคลเหล่านี้ในพิธีต่อไปครับ
เผาหุ่นเผารูปสาปแช่ง
ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนางมาลีโดนทั้งแทงโดนทั้งเลือดไปแล้วต้องเผาอีกเหรอครับ
ครับเผาอีก
เผาอีกนะอาจารย์
สวดสมเผาสวดส่งวิญญาณไปสู่ขุมนรก
โอ้โห
อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดอยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์
อุปาทวายธรรมิโนอุปันทิเตสังอุปัสสโมสุโขนโมนะมะปะทะนะโมพุทธายนะโมนะมะกำจัดออกไป
อัคคีทานังพาหุอัคคีอัคคีทานังพาหุอัคคีอัคคีทานังพาหุอัคคี
อย่าเข้ามาใกล้เสนาพึงนาตาแต่เพพุทธานะ
เณรแอกับอาจารย์ประสิทธิ์ก็เผารูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เณรแอทำไปมันจะส่งผลอะไรกับเขาบ้างครับ
สะท้อนนะครับสะท้อนกลับไปถึงมันเกิดความวิบัติเป็นในสามวันเจ็ดวันเกิดความวิบัติทันทีเลยครับ
ต้องบอกว่าเณรแอเนี่ยหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาเรื่องไสยศาสตร์อะไรเนี่ยหลายๆคนนึกถึง แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ ว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้เห็นคลิปที่มีการทำทำไสยศาสตร์แล้วเนี่ยคนก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากให้เณรแอช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยทำหน่อย
ครับผมตามคำเรียกร้องมาครับผม
เณรแอก็ ตามคำเรียกร้องนะแล้ว
เราเป็นคนไทยคนหนึ่งครับก็ต้องรักษาแผ่นดินไทยอยู่รักไทยรักชาติอยู่แล้วคนเป็นคนรักชาติครับ
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแกทำอยู่แล้วนะแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยไหนๆวันนี้รายการมาแล้วก็เปิดเผยให้เห็นกันไปเลยนี่คือพิธีทั้งหมดนะไม่ได้เป็นการทำคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นนี่คือพิธีจริงๆนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นกลางวงกลางวันทำไปเพื่ออะไรในแนวบอกแล้วไม่เกี่ยวนะครับถ้าทำถูกต้องทุกอย่างไปถึงหมดแน่นอน
อืม ครับผม ครับผม อ่า ครับผมทำ ถูกเวลา
แต่หลังจากนี้มันมีการตัดต้นกล้วยกันนี่นะ
ครับผมแล้วก็ถ่วงน้ำหุ่นนี้ต้องไปถ่วงน้ำอีก
อ๋อ นี่นะอันนี้เราเราจะไม่เห็นนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเณรแอจะไปทำต่อเพราะว่าหุ่นเนี้ยเณรแอบอกแล้วว่าเดี๋ยวรอว่าเออของมันเริ่มอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวไปถ่วงน้ำอีกตัดต้นกล้วยอีก
ถ่วงน้ำ ครับผมถ่วงน้ำไม่ให้ขุดไม่เกิดนะครับแล้วก็วิธีการถ่วงน้ำอีกต้องหามีให้เข้าหากระเบื้องวัดล้างมาแล้ว
เออ เออ
ให้กระเบื้องวัดล้างถ่วงเขียนชื่อเขียนแท้ใส่กระเบื้องวัดล้างไปถ่วงน้ำถ้าหินลอยได้ข้าพเจ้าเป็นไปต่างๆนานาถ้าหินลอยไม่ได้คนคือที่เกิดความวิบัติเกิดความพินาศในสามวันเจ็ดวันเห็นผลทันตาเหมือนสมัยก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะจับมึงไปถ่วงน้ำเลยอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
ก็ต้อง อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใครไม่เจอกับตัวหรือไม่ประสบพบพานมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากแต่ผมพูดเลยว่าไสยศาสตร์มีจริงแน่นอนครับเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง หมาไม่ขี้ถ้าไม่มีมูล
เรื่องนี้ต้องรู้ครับคอยติดตามด้วยครับ
สุดท้ายครับเณรแอ มีอะไรอยากจะฝากถึงชาวกัมพูชาไหมถ้าพูดเป็นภาษากัมพูชาได้พูดออกมาเลยครับ
ครับผม ครับผม อ่าเอกโลปาสกดาเกตูปาสเดรอวันตายของพวกมึง